สายโด่งแล้ว ยังนอนคุมโปงแหงแก่ ไม่ยอมตื่น น่าสงสารจริง นี่มีหม้อหุงข้าว ตอนนี้เหตุเกิดที่ อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีที่เลยไปหน่อยก็จะมีที่ช้างอ่ะ ที่เขาไปดูช้างกัน เดี๋ยววันนี้จะไป เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อน ตามที่ต่างๆว่า เขาคิดยังไงกับช้าง รถลุงใหญ่ สภาพดีมากเลย นี่รถลุงใหญ่อันแรกเลย นี่บริเวณที่จัดงาน กุยบุรีครับ นี่ทั้งรถทั้งเต็นท์เดี๋ยวถ่ายรูปไว้หน่อยดีไหม อันนี้รถลุงเล็ก นี่บ้านลุงเล็กบ้าน ลุงเล็กใหญ่หน่อย เต็นท์ลุงเล็ก ธรรมดาเพื่อนๆที่มา นี่เจอพอดีเจ้าตัวพอดีเลยนี่ทำไมรวยไงบ้านหลังใหญ่จังเลย บ้านหลังเก่าขายไปแล้วเหรอ
เอากาแฟมา แก้ว นี่แก้วเนี่ยไปใส่น้ำร้อนมา
ขอกาแฟซองหนึ่งนะ
เอามาให้เสียด้วย
เอาวางไว้ เอาวางไว้หน้ารถก่อนนะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ ไอ้พวกไอ้นุ่ย <laughs> นุ่ยมันตื่นเช้าเลย ธนกรแอ
เช้าเลย
เอ
แต่เช้าเลย
อเมื่อคืนนอนกี่ทุ่ม
อ้าวสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับโอ้โหไม่ได้เห็นเลย เมื่อวานเมื่อจะ ยุ่งอยู่กับนักร้องหน้าเวทีเลยไม่ได้มาสัมภาษณ์วงเล่า
อ๋อ
โอ้โห นอนดึกไหมเมื่อคืนหน่อย
ตีสี่
ฮะ
ตีสี่
ตีสี่
ครับ
โอ้โหนี่ตื่นตีหก ตีสี่เลยเหรอ นะจ๊ะนะจ๊ะอยู่เต็นท์ไหน
มันจะกลับไปแล้วครับ
นะจ๊ะกลับ อ๋อกลับเหรอ
กลับครับ
น้องมากี่โมงเมื่อวาน
4 ทุ่มครับ
อ๋อมาดึกแล้วถึงไม่เห็นลุงที่ได้เดินจุ้นจ้านช่วงทุ่มกว่า <laughs> นอนที่ไหนอะนอนในรถ
ครับ
กลางเต็นท์เหรอ
ครับ
อ๋อ โหเต็นท์แบบนี้ก็ดีนะ
นะ ไม่หนาวเท่าไหร่
ดูโดนเต็นท์
ตื่นมา
เย็นเจี๊ยบเลย
นู่นผมนอนในนี้
นะ
ผิงไฟป่ะ
มีเต็นท์นอนที่ไหนอะ
เอาถุง
หมด
มี
หมดตูด ไม่เหลือสักบาท
เอาเฮ้ยหนุ่ย เปลี่ยนรถเหรอ
มาไปหาที่ ร้านว่าต้องโลตัสมันต้องมี
หนุ่ยเมื่อก่อนมันขับรถจิ๊บไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เมื่อก่อนขับรถจิ๊บไม่ใช่เหรอ
ขายไปแล้ว
โอ้เปลี่ยนรถละ
ขายกินไปแล้ว
เหรอ
อุ๊ยนอนวันนี้เข้าท่าว่ะ
เออใช่สุดยอดไม่ต้องกลางไม่ต้องปูอะไรสบายเลย อ๋อลูกสาวมาเปล่าเมื่อวาน
อยู่นู่นบ้านปู
อ๋อ
อยู่ปุยนี่แหละ
เหรออืม
ฮะ มีแต่จะร้อนนะ
เออ บรรยากาศดีมาก แบบ นี่กลุ่มออฟโรด
ร้านมีกาแฟ
อ๋อมาขอกาแฟเขาเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยค่ะ
ปลากาแฟครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
งั้นไม่ต้องขอช่างเล็กก็สิเมื่อเช้าอุตส่าห์ไปนั่งยองๆหวัดดีช่างเล็ก
แถมแล้ว
โอ้ขอบคุณมากครับ เออไหว้เหมือน
ธนากรมาเอง
ไหว้ไม่สวยหรอกไหว้เหมือนหมา
ธนากรมาเองแจกกาแฟที่ภูทับเบิก
ไหว้เหมือนหมาดุกดุก โอ้บริการแจกกาแฟร้านนี้ ขอให้รวยครับ
แฟนครับแฟนครับลุงใหญ่ไม่มา
อืม
ลูกสาวไอ้แอมไหม
โอ้โหดูตลอด
ดู YouTube อยู่
<laughs>
หมดยังใส่น้ำอีก
เดี๋ยวถ่ายพ่อมันไปเยอะๆแล้วกันเอาไปให้มันดู
ไม่ดีครับตอนนี้
เออ โอ้ยให้รู้ว่าเป็นพ่อมันต้องดี
ยังไม่สั่งครับ
มาเมื่อวานมาถึงนี่กี่โมงครับ
<laughs> อ๋อผมมาถึงตั้งยังไม่มืด
มาตั้งแต่เช้า
อืม มาเย็นแล้วผมไปเข้าเวรช่วยเหลือประชาชนที่ไอ้หน้าโอท็อปอะที่ปานอะ
ถือหน่อยถือหน่อย ผมไม่มีมือถือ มือถือมันอยู่ในกระเป๋า
ไม่มีมือถือ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ดีน่าใช้บริการ
เอาสมพงษ์เมื่อไรจะตื่น
อืม
เดี๋ยวน้ำร้อนราดนะ
โดนแผลสุดท้ายเข้าไป โอ้โห รีบเก็บตังค์
9 2 18
8 แผลสุดท้าย18นะ
เดี๋ยวพาชมเต็นท์ใหญ่ๆ เต็นท์ใหญ่กลางเหนื่อย แต่ว่านอนสบายเหมือนนอนบ้านอ่ะ
92 18สิ
ข้างในเหมือนนอนบ้านเลย มาเที่ยวมันต้องอย่างนี้ครบ
จ่ายไปเท่าไหร่
ชุดอย่างนี้
200 300กว่าบาท
คือ ทำกับข้าวกับปลากินเองมันมีความสุข
ไป92 18นะสิ
อืม
ปีนี้น้ำดี
นี่เครื่องเสียง เสียกบ
ปีก่อนนี้มาน้ำไม่ถึงขนาดนี้นะ
นุ้ยมาเอาแล้ว
น้ำไม่เยอะปีกายเนี่ยครับ
ปีนี้น้ำเต็ม
ปีนี้น้ำเยอะ
ให้หนู
หรือว่า
เอาปีกายก็มาแล้วครับ
อ๋อเนี่ยอยู่
อ๋อ
ปีแล้วมาอยู่
นี่เราอยู่
เราอยู่มุมนู้นเราอยู่มุม
กินกาแฟแล้วจะพูดมากหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย
พูดมา
แม่ค้าที่ คลองวานนัดกันไม่เห็นมาจะทำห่อหมกมา
928อ่ะ
อ๋อที่ปีที่แล้วเหรอ
แปดสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวปีหน้ามาห่อหมกมาอีก
ปีที่แล้วเขาย่าง
เคยไม่เคยคิดดูแล้ว
ปิ้งย่างเยอะ
เย็นว่ะ กี่องศาเนี่ย
รู้สึกว่า
มีป้าน้อยมีไข่ต้ม
ไม่กินเอา
ต้มมาแล้วอ่ะ
ต้มมาแล้ว
อันนี้ไข่ลวกอ่ะ
ไข่ลวกอันนี้ต้มสุกแล้ว เอาแก้วใหญ่มา ทำไข่ลวกให้
รู้สึกว่า
พาชมบรรยากาศ ซ้อนหน่อย
22เชียงใหม่21บ้านเรา22
เบาแอร์หน่อยโอ้โห22
เดี๋ยวแก้วนี้ใส่ไข่ลวกให้
มนุษย์เราก็จะยุ่งยากอยู่กับเรื่องการกิน วันหนึ่งก็4 ชั่วโมงก็จะกินครั้งหนึ่ง แล้วระหว่าง4 ชั่วโมงก็ยังมีมื้อไอ้พวก
มื้อฝอยๆอ่ะ
เมื่อคืนเขาประกาศว่าไม่ให้ลงมีอะไร
เขาจับแอลกอฮอล์ เขาเป่า
โอ้ดับเป่าด้วย
ครับเขาดับ
เป่าเลยแหละ
เราเป่าขี้มูดเต็มแหละเราไม่มี
เพราะนั้นมันออกมา ในไลน์ว่า ถ้าเรากินยาแก้ไอนะ190 190โดนเหมือนกันแก้ยาแก้ไอแล้วก็ลิสเตอรีนที่กลั้วคอ และไอ้ที่พ่นไม่ให้ปากเหม็นนะไอ้ที่ หลอดเล็กๆนะ เขา เป่าให้ดูเลยไอ้3ตัวเนี้ยโดน แล้วขับรถบ่อยๆต้องระวังยาแก้ไอ ยาแก้ไอน้ำดำนะ
ถ้าเราสู้มันก็ต้องไปยาวอีกนะ
ฮะ
ได้
เออ สู้ไม่ได้หรอก สู้เสียเวลาใช่
ง่ายๆ
ช่างกบว่า
ว่าขับว่ากินมา
เอ
บางด่านก็ไม่มีปัญหาแล้ว
ใช่ครับ
เออ
มันก็ดู
แต่เรา
เมาแบบไปได้ไม่ได้ทีเมามันก็แงกทีก็มันก็กักไว้ก่อน
แต่เราเป็นคนกินเหล้าอยู่แล้วเราก็ไม่เคยกลัวไงไม่กลัวยาแก้ไอไม่กลัวยากลั้วคอหรอก
รู้อยู่แล้ว
เออใช่
ก็คุยกันตรงๆผม
เออพูดกันตรงๆนี่แหละ ของชอบ
ก็เมื่อซื้อที่ว่ารถลงหน้าบ้านพี่กบเลย ตำรวจถามว่ากินเหล้ากินครับ
เออมันก็เห็นใจเราเองอะ
จะเมากินตั้งแต่เช้า
เออ
แต่ แกก็เลยบอกให้เราเปลี่ยนตัวใช่ไหมผมยังคิดไม่ทันเลย
หา หาคนขับเปลี่ยนซะ
อืม
เขา ก็บอกให้ผมเปลี่ยนตัว เขาถามว่ามีพวกที่ปานมาบอกน้องเปลี่ยนตัวเลย หาคนที่ว่าไม่กินเหล้ามาเป็นคนขับรถแทนนะ เหมือนน้ำประกันประเภทหนึ่งไม่จ่ายอะ
เออใช่
อืมใช่
เรื่องประกันเขาไม่จ่าย
แต่ตัวนี้แอนติซินไม่จ่ายน้ำร้อนลวกปาก
คุย
คุยไม่เป่าเลย
คุยเพลิน คุยคุยเพลินลืมไป ว่ากาแฟร้อนไม่ใช่เหล้า
เออเราไม่เอา
ไม่มีใบขับขี่
ประกันทีนี้มันหัวโมโห
ก็เมา
ขับขี่ไม่มีย้อนสอน เต็มเลย
อืม ต้องแบบนี้เนี่ยทำกับข้าว
น้ำยี่ห้อนี้มันใส่ไม่เต็มขวดนะ
เดี๋ยวเรามาขอโซดาร้านนี้ได้เยอะเลย
อันนี้ใส่ได้เลยไม่ต้องแช่ตู้เย็น <laughs> เย็นเท่ากับแช่
<laughs> กินน้ำแดงไม่มีโซดา ให้ดูบรรยากาศ บางคนก็ยังไม่ตื่น อืม เมื่อคืนนี้ลุงใหญ่ มากินเหล้าที่เต็นท์นี้ นี่บรรยากาศโดยรอบ เป็นอย่างเงี้ย มีน้ำตลอดเลยรอบเลยตรงนู้นเขาก็ อยู่กัน อืม วิวสวย ถ้าชมวิวรอบเขื่อน แล้วพวกตกปลาเขาก็ตกกันทั้งคืน
อะไรตอนมานิดเดียวเอง
ตกกันทั้งคืนเลยตกปลาอย่างเดียว
กินหมดไปแล้วยังเหลือเยอะเลย
ก็เป็นหวัดกันแย่เลย แก๊งโฟวินกลุ่มพวกที่ลุงใหญ่ไปเที่ยวด้วยทั้งนั้นเลยนะฮะ มีช่างกบร้านแต่ง ประดับยนต์ มีช่างหนุ่ยร้านแอร์ นี่เขาก็จะกลับแล้ว ก็ตกปลา ค้างแคมป์ ก็ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเขามีเต็นท์ให้เช่า เต็นท์ลายๆเป็นเต็นท์เช่า เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ว่าเขาเช่าเท่าไหร่ โอ้ เต็นท์ใหญ่นี่ก็ใช่อะเต็นท์ของโรงเรียน กุยวิทยา น้องเช่าเต็นท์นี่หรือเปล่า เต็นท์เขา ลุงอยากรู้ให้เขาให้ค่าเช่า คืนนึงเขาให้เช่าเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่ทราบเหมือนกันต้องถาม
ถามแม่เหรอ น้องลุงอยากทราบว่าเต็นท์เขาให้เช่าเท่าไหร่เพื่อเป็นข้อมูลการท่องเที่ยวอะน้อง
น่าจะ 100 เดียวอะค่ะ
100 เดียวเหรออ๋อถูกอย่างของโรงเรียนกุยบุรีวิทยานะ
ค่ะ เขาก็ไปยืมยืมกันมา
อ๋อพอมีงานเขาก็มาให้เช่า ที่นี่มีงานบ่อย
อย่างอื่นเขาฟรีหมดอย่างอื่นเขาฟรีหมด
อ๋อครับ
มีแต่เต็นท์นี้เขาก็
เต็นท์100 เดียว
ค่ะ
โอ้
<laughs>
ไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้ว บรรยากาศเขื่อน กุยบุรี ไม่เป็นอย่างนี้ฮะ นี่เป็นประจวบคีรีขันธ์ก็จะเห็นคีรีขันธ์ คือเป็นเทือกเขา ที่สวยงาม น้ำใสมาก จำได้ว่าคราวที่แล้วเจ๊อาบน้ำตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ดื่มด่ำ
เดินไปดูปู่ปู่พาพี่ดินไปเลย
ใหญ่ก็จะพาชมเต็นท์ไปเรื่อยแต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องย้อนแสง ก็เลยถ่ายหน้าลุงใหญ่แล้วกัน แล้วก็ดูเต็นท์อยู่ข้างหลังลุงใหญ่เต็นท์ ละ100 บาท สนุกมากเลย แต่ว่าใหญ่ดี ใหญ่สวยดีน่านอน100 เดียว ทางด้านนี้ก็จะมีคน มาหุงข้าว หุงปลาลุงถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันย้อนแสงมากเลย ตอนนี้พระอาทิตย์เพิ่ง จะโผล่พ้นน้ำ เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายด้านนู้นมา พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่พ้นน้ำลุงใหญ่ก็ยังไม่ได้ล้างหน้า เป็นห่วง มวลมิตรมาถ่ายให้ดูก่อน กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงแล้วก็ โอ้เขาเขียนอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวนี้ แต่ลุงว่าเขาเขียนไว้อย่างนั้นเอง
ฮัลโหล อาบน้ำกัน
<laughs> อาบน้ำโอ้ยนอนนี่น้อง
อาบน้ำกันอาบน้ำกัน จ้า
โอ้โหชวนอาบน้ำกัน
อาบน้ำกันไหม
<laughs> โอ้โห หนาวดิ
อาบน้ำกันจะอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำให้ดูหน่อยจะไปถ่าย
อาบน้ำแล้ว
<laughs> อาบน้ำแล้ว <laughs> อาบน้ำจริงหรือเปล่าเนี่ย ลุงใหญ่ไม่เอาชีวิต ลุงใหญ่ไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำสองสามขันหรอกตอนเช้าๆ ปลอดภัยที่สุดอยู่ในผ้าห่ม <laughs> ลงไปแช่น้ำดูดิ แต่ข้างล่างอุ่นใช่ไหม
ข้างล่างก็เย็น
ฮะ ข้างล่างอุ่นใช่ไหมพอลุกขึ้นมาแล้วหนาว เอาแล้วมึง อาบน้ำเฉย
อาบน้ำแล้วนะคะ
โอ้โห ใช่ ที่ญี่ปุ่นเขากระโดดลงไปในน้ำแข็งเลยเห็นป่ะ วิ่งวิ่งวิ่งปูดกระโดดลงไปเลย น็อก
ในญี่ปุ่นกระโดดน้ำแข็งอยู่ประเทศเรา ผมก็โดนได้นะ โอ้
<laughs>
เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าก่อนเดี๋ยวจะอาบน้ำ
เออจะอาบน้ำให้ดูเออน้องอยากรู้ข้อมูลการท่องเที่ยวหน่อยเขาเช่าเต็นท์คืนเท่าไหร่อ่ะ ค่าเช่าเต็นท์อันนึงเนี่ยคืนนึงเท่าไหร่อ่ะ
คืนละ100 ค่ะ
100 ค่ะ
โอ้ยทำให้ถูกจัง
แต่ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่นอนนะคะ เป็นพื้นโล่งๆ
เออ
ต้องหาที่นอนมาเอง
อ๋ออ๋อมีเต็นท์ให้อย่างเดียว100
ก็ถ่ายแล้วบอกให้ไปทางพระอาทิตย์ดูซิแสง
อืม
UV จะเข้าตาอยู่ยิ่งดำๆอยู่
โอ้เมื่อคืนนี้นักร้องนี่ร้องเพลงเพราะมากเลย
อ่ะ
<laughs> พ่อกับแม่มันเล่นกันลูกจะตกน้ำอยู่แล้ว <laughs> เออ เมื่อคืนนี้น้องก็เลี้ยงเราขอบใจมากนะสำหรับรีเจนซี่เมื่อคืนไม่ลืมบุญคุณเดี๋ยวเจอกัน
อย่าลืมส่งให้นะคะ
เดี๋ยวส่งให้มีไลน์น้องมีเปล่ามีนี่
หอยบิวหอย
เออใช่
ก็มีลายนะ
เออมีเมื่อวานก็ <laughs> ตูดไลน์ <laughs> เมื่อวานนี้กดเข้าไลน์ไปแล้ว
เมียผมก็มีนะ
เออ
ของไลน์
<laughs>
เฮ้ยเอาผ้าถุงไปไหนวะ
ลุงใหญ่ต้องระวังเรื่อง มันย้อนแสง
กระโดดเลยปะกระโดดเลย
ก็ครับถึงจุด เขาเรียก จุด checkpoint เอ้ยไม่ใช่ จุดที่พูดเรื่องราว โครงการ 849 เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 5 ธันวา 2454 เชิญชวน พักแรมร่วมกันสนองโครงการ อ๋อครับ ขอบคุณครับ ค่าเต็นท์คืนละ100เดียวดู เมื่อคืนนี้ก็สนุกสนานกันที่เวทีแห่งนี้ครับ เวทีแห่งนี้นี่เอง ด้านโน้นไม่น่าจะ ก็คงต้องถ่ายให้ครบนะ เข้าไป17แล้ว โอเคคงเดินรอบนะ นี่เป็นบริเวณงาน ก็จะเห็นว่า ดีครับ บริเวณงานก็จะเห็นว่าเป็น
2516
เหมือน สนามกลมๆกว้างๆและรอบๆรอบๆสนามก็จะเป็นถนนที่สามารถที่จะขับรถไปได้ เมื่อเราขับรถวนไปที่ถนนเราก็จะหาที่พักด้านซ้ายของถนนครับเวลาเข้ามา เป็นลักษณะเต็นท์ ส่วนด้านขวาจะเป็นสถานที่ใช้ร่วมกันคือ เป็นสนาม ส่วนพวกแม่ค้าก็จะอยู่ สองฝั่งถนน นั่นเอง ว่า ยังไม่กลับอีกเจ้านี้ยังขายไม่หมดขายไม่ดีหรือไง
ขายข้ามปีค่ะ
<laughs>
ขายดีมากเลยขายข้ามปี
เออ ขายดีมากเลยฮะ
ขายข้ามปีครับ
ขายข้ามปีเลย <laughs> โอ้โหนี่ของมันเก่ามากเลยนี่ตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> โอ้ยน้องคงไม่เคืองนะ
ข้าวต้มค่ะข้าวต้ม ใช่ค่ะตั้งแต่ปีที่แล้ว
แซวเล่นครับเป็นไข่ย่างประเทศไทยนี่แปลกมากเลยไข่เขาเอาไม้เสียบได้งงมาก เอาไม้เสียบไข่
แล้วทานหรือยังคะไม้เสียบอ่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ
<laughs> อย่าง
ที่เสียบกับไม่เสียบอ่ะ
เลย อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันค่ะ
เห็นแล้วมันแปลกๆไง ว่าเอ๊ะทำไมเวลาเขาเสียบเข้าไปแล้วไข่มันไม่ออกมา <coughs> เป็นหวัดกันหมดทุกคนเลยมันหนาว อากาศเย็นมากครับ ผู้ว่า ทางประตูเข้าครับ ก็มีศาลามีเปลผูกได้ แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าเต็นท์100 เดียว เช่ากันเต็มหมดเลย โอเคครับเอาแค่นี้พอครับ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยรุยถ่ายครับเดินใหญ่ใจดีอย่าลืมกดติดตามให้ดูรอบๆครับ ดูรอบๆดูรอบๆไปไม่ได้แล้วมีเสียงเพลงข้างใน ให้ดูศาลาที่ลุงใหญ่เคยพักคราวที่แล้ว ศาลาห้องน้ำสวยสะอาด
เดินกิน เดินกินเปรี้ยวเลยว่ะ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเสือกุย
ครับ
นี่ก็เพื่อนในเฟซก็รู้จักกันมานาน
ข้าวไหมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เขา <laughs> เดี๋ยวต้องไป
เล็ก ตื่นยัง
ดูพวกก่อนเขาจะเอาไง
อ๋อครับ
เอาข้อมูลนิดนึงว่าถ้าเราข้ามถนนนี้ไปข้ามคลองนี้ไอ้ข้ามเขื่อนไปเนี่ยไปไหนได้บ้าง
ไปถ้าออกซ้ายก็กลับบ้าน
กลับบ้าน
จังชุมถ้าฝากก็ไปผู้บอลยันซื่อ
แล้วไปออกไหนอะ
ออกลมไทย
ออกรวมไทย
ครับออกลมไทยเป็นทางวนออกลมไทยไปดูอุทยานไปดูช้าง
วนเลย อ๋อ อ่าฮะ
ได้เลยครับ
อ๋ออ๋อแล้วถ้าเผื่อเราออกจากประตูนี้แล้วเราเลี้ยวซ้ายไป
ได้เหมือนกันวน
ก็
ได้กันหมด
ไปเจออย่างที่เมื่อกี้น้องบอก
ครับแต่วันนี้ดูช้างฟรีครับอุทยานแห่งชาติเขาเปิดฟรี23
อ๋อ
11กับ1
อ๋อแต่เราต้องไปเหมารถเขา700อ่ะขึ้นรถใช่แต่เข้าไปดูข้างในฟรีแต่เสียค่ารถ700เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย
ครับ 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 ก็ ค่าเข้าดูฟรีแต่ เขาบริการให้
แต่ค่าเช่ารถต้องเช่าเพราะว่า
ครับ ครับต้องเช่า
รถมันกินน้ำมัน
ถูกต้องครับ
<laughs> <laughs> โอเคนี่ครับเสือกุยครับเพื่อนลุงใหญ่ คบกันมาหลายปี เล่นรถคลาสสิกด้วยกันครับก็เลย รู้จักกันดี ขอบคุณมากครับเสือกุย แล้วก็จะเดินต่อ ไปที่21แล้วพอแล้ว กดไลค์กดแชร์ไว้ยังอย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ